อ่า ปายอ่ะ ให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับ นุก ในการเป็นที่พึ่งพาได้
อ่า
ไม่มันต้องตอบพร้อมกันไหมอ่ะ
เอาตอบกัน
เอา อ่า
ความพึ่งพาอาศัยใช่ไหม
ปาย ปายให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับนุก
เดี๋ยว แล้วก็
ในการพึ่งพาก็ให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับปายในการพึ่งพา
ลุก ในการ
เอาตอบตอนไหน
อ่ะสามสองหนึ่ง
3 2 1
90
99
เอ้าผมให้90ไปก่อน
ไว้99
อ่ะ
ก็พึ่งพาได้ครับ
ใช่
อ่า
ก็พึ่งพาได้
เราต้องมีอธิบายด้วยเนาะก็พึ่งพาได้ครับปายเขาพึ่งพาได้ไม่ว่าจะอะไรหลายๆเรื่องแหละพึ่งพาได้เยอะมาก
ก็ถือว่าเป็น safe zone ครับ
ใช่โซนของนุกอาจจะพึ่งพาไม่ค่อยได้แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้
90%หนู
เออหมายถึงอาจจะพึ่งพาไม่ค่อยได้มากแต่ผมเป็นกำลังใจ
อ่ะ
ส่วนมากครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับนุก
90ครับ
ผม99อ่ะ
ข้อที่สองการ take care ดูแลเอาใจใส่
การ take care ดูแลเอาใจใส่สำหรับผู้รับไปเนาะแค่นั้นเต็มร้อยเนาะ
อ่ะ สาม
หนึ่ง อ่ะ
สามสองหนึ่ง95
สามสองหนึ่ง 95เฮ้ย
เอ้ย โอ้
กอดหน่อย
ย เหลือบนลูก เมื่อกี้พูดช้า95 95%ครับสำห
95%ครับ
รับเป็น
ใช่ take care ดี take care ดี
take care
care ดีนะครับ
ใช่ครับ
ข้อที่สาม
มาข้อที่สามนะครับ
ความใจร้อน
ความใจร้อน หมายถึงถ้าเกิดให้เปอร์เซ็นต์เยอะคือใจร้อนเยอะ
อ่าใช่
อ๋อโอเค
โอเค
ถ้าเกิดสมมติให้น้อยก็คือไม่ใจร้อน โอเคอ่ะ
สามสองหนึ่ง
ศูนย์
10
โอ้
เอ้า10
ล่าสุดไปตีเจ้าของกัน ขายอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยว
ถ้าไม่ติดร้านก๋วยเตี๋ยวก็คือศูนย์อ่ะ
ไม่ใช่ คุณเข้าใจผิดที่
ก็เลยมีอะไร ไม่
อ๋อก็เลยเพิ่มขึ้นมา10อ๋อ
ถืออารมณ์ ใช่
ข้อสุดท้าย
เอาสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายครับ
ความรักครับ
ความรัก ความรักคือ
ความรักคือ
ความรัก
ความรัก
นี่ชอบกับมันชอบตอบมาให้
ระหว่าง
อะไรวะ
หมด
เอาความรักระหว่าง
อ่ะความรักระหว่างผู้กับปายคุณแล้วระหว่างเพื่อนเพื่อนแล้วระหว่างเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันเนี่ยคุณมีให้ผมขนาดไหนผมมีให้คุณขนาดไหน
สามสองหนึ่ง
ต้องแล้วนับเองเลย
สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
80ครับ
99
เอ้า
ถ้าผมรักคุณมากนะ ผมรัก
ผมก็
รักและเป็นห่วงมากเลย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ผมก็
เป็นเพื่อนที่ ผมรักมาก
ใช่ ผมก็จะแคร์ดูแลให้กำลังใจกันครับ
ครับ